เมียวเมียว เมียวเมียวหายดีแล้วใช่ไหมคะ
เปล่าครับ เหมียวเหมียวตายแล้วครับอันนี้ตัวใหม่ครับ
ฮะ ไม่นะเมียวเมียว
ผมล้อเล่นนะคุณพิมพ์
หมอตะวันแกล้งแรงไปนะคะพิมจะร้องไห้แล้วนะ
ขอโทษครับผมเห็นคุณพิมพ์แล้วผมอยากแกล้ง
แต่ยังไงก็ ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่จริงๆหมอตะวันไม่ต้องมาส่งเองก็ได้นะคะโทรให้พิมไปรับก็ได้
ไม่เป็นไรเลยครับผมเนี่ยอยากเจอคุณพิมพ์อยู่แล้ว เดี๋ยวคุณพิมพ์จะไปทำงานใช่ไหมครับเดี๋ยวผมรอไปส่ง
เออ คือ
ไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะยังไงพรีมก็ต้องไปกับผม
แต่ผมชวนคุณพิมพ์เขาก่อนนะครับ
ชวนก่อนหรือหลังไม่สำคัญเท่ากับว่าเขาจะไปกับใคร จริงไหม
เออ
นั่นแหละเขาไปกับผม ทางเดียวกันอยู่แล้วคุณหมอไม่ต้องลำบากหรอกครับ
ผมชอบความลำบากครับมันดูท้าทายดี สรุปว่าคุณพิมพ์จะไปกับใครครับ
พิมพ์ไปเองดีกว่าค่ะ ขอบคุณสำหรับเรื่องเหมียวเหมียวนะคะหมอตะวันเจอกันที่ออฟฟิศนะคะท่านรอง